สรุปข่าวสโมสร chelsea ประจำวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม เรามาดูข่าว chelsea ในช่วงเย็นของวันนี้ เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ สิงห์ไม่หวังสูงมองเว็บสเตอร์ตัวเลือกที่เป็นไปได้นะ โดย chelsea ใส่รายชื่ออดัมเว็บสเตอร์ปราการหลังไบรตันเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำรอง หลังมีแนวโน้มสูงที่จะล้มแผนในการคว้าตัวเวสลีย์โฟฟาน่าของทางเลสเตอร์ซิตี้ในครั้งนี้ โดยทางเดลิเมลสื่อของอังกฤษรายงานข่าวว่า chelsea ยังคงต้องการกองหลังตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเข้ามาเพิ่มเติมอีกหนึ่งคน ในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ และคงต้องเปลี่ยนเป้าหมายจากทางโฟฟาน่าที่ถูกทางเลสเตอร์ซิตี้ปฏิเสธข้อเสนอมาแล้วถึงสองหน โดยการรายงานข่าวระบุว่าสิงคราม chelsea จับตามองเว็บสเตอร์เป็นทางเลือกสำรองที่น่าสนใจ ขณะที่ตลาดซื้อขายซัมเมอร์เหลือเวลาอีกเพียงแค่ราวสิบวันเท่านั้น ถึงปิดทำการทำให้ทีมงานของช็อตโบรีเจ้าของสโมสรคนใหม่ต้องเร่งมือ และมองหาเป้าหมายที่มีความเป็นไปได้เพิ่มเติมในครั้งนี้ ก่อนหน้านี้ทางมีข่าวบอกว่า chelsea ยื่นข้อเสนอขอซื้อโฟฟาน่าเซนเตอร์แบ็กชาวฝรั่งเศสของเลสเตอร์ซิตี้ไปแล้ว แต่ก็ถูกปฏิเสธข้อเสนอกลับมาทั้งสองครั้ง โดยจิ้งจอกสีน้ำเงินตั้งค่าตัวเอาไว้ไม่ต่ำกว่า แปดสิบ ล้านปอนด์ขณะเดียวกันนั้นทีมของเฮดโค้ชโทมัสทูเคิลก็เพิ่งจะมีข่าวกับทางแฮร์รี่แม็กไกวร์กัปตันทีม Manchester United หลังจากทีมคู่แข่งให้ความสนใจคริสเตียนโปลิซิสจึงอาจเสนอการย้ายทีมแบบสลับฝั่งแต่โอกาสก็เป็นไปได้ยากในครั้งนี้เช่นกันนะ ลีดส์ยูไนเต็ดชนะ chelsea ไป สามต่อศูนย์ เก็บตก สี่ ประเด็นหลังเกมพรีเมียร์ลีกค่ำคืนวันอาทิตย์สิงห์บลูบุกปราชัย โดยการแข่งขันในเมื่อวานนี้นะครับเวลา ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นมา ก็เป็นคู่แข่งขันระหว่าง chelsea เจอกับทางลีดส์ยูไนเต็ดโดยกันนี้เจอกันที่สนามเอลแลนด์โรดและ chelsea ก็พ่ายไป ศูนย์ต่อสาม ในครั้งนี้ โดยกันนี้เรามาดูประเด็นหลังเกมกันดีกว่าว่าจะมีอะไรกันบ้าง เริ่มจากหนึ่งกันก่อนก็แล้วกันลีดมันเหนือเลยนะ โดยเกมนี้ต้องยกเครดิตให้กับทางเจสซี่มาร์ชกุนซือของยุงทองที่วางแผนมาอย่างเยี่ยมเยี่ยมนะฮะ ไล่บีบเร็วตั้งแต่หน้าปากประตู ซึ่งนอกจากทำจังหวะเกมเร็วสนุกเร้าใจแล้ว ยังทำให้ทีมเยือนเซตเกมจากแดนของตัวเองได้ยากมากเลยนะ ซึ่งขนาดว่าโดนกดดันหนักเข้าๆเนี่ย ก็เกิดความผิดพลาดบ่อยครั้ง จนทางลีดออกนำเร็วตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงแรก แต่พวกเขาก็ยังคงไล่บีบสูงต่อไป ก่อนจะบวกประตูเพิ่มเติมจากจังหวะเซตเพย์และปิดฉาก สี่สิบห้า นาทีด้วยการมีประตูนำห่างถึงสองลูก หลังจากนั้นแม้เจ้าถิ่นจะผ่อนเกมลง แต่คงยังเน้นแพ็กเกมแดนกลาง ปล่อยผู้เล่นมาเยือนครองบอลไปได้ และรอโอกาสใช้ความเร็วในการโต้กลับ จนทำได้สำเร็จมาบวกประตูที่สาม ซึ่งจะทำแทบจะปิดเกมตั้งแต่นัดแรกนะฮะ เรียกได้ว่านอกจากจะวางหมากมาดี ยังสามารถคุมเกมให้เป็นไปได้ตามแผนได้อย่างไร้ที่ติ พลิกล็อกสามคะแนนมาได้อย่างงดงาม และสมควรกับการเป็นผู้ชนะแบบไร้ข้อกังขาในครั้งนี้ จะมาข้อที่สอง เมนดี้พลาดโคลิบารีฟิลขาดนะ เป็นสองแอคชั่นสำคัญในเกมนี้ของเชลซีเลยก็ว่าได้ จากการที่กำลังพยายามเปิดเกมบุกแลกกันอย่างสนุกในช่วงต้นเกม แต่แล้วเอจูอาร์เมนนี่เองก็จัดการมอบโอโชคนะฮะ โชว์ skill การล็อกหลบทั้งที่รู้นะว่าตนเองมีจุดอ่อนอยู่ที่การใช้เท้า แต่กลับหลอกไม่พ้นจนโดนแบรนดอน อารอนสัน ขโมยบอลไปยิงแบบง่ายๆทำให้ทางพวกเขาจำเป็นต้องเร่งเกมยิ่งขึ้น เข้าทางลีดเป็นอย่างมาก เพราะยิ่งรีบพอโดนบีบหนักก็ยิ่งมีความผิดพลาดหลายครั้ง จนนักเตะหลายคนเล่นหลุดฟอร์มไป ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือคาริดูคูลิบาลีที่วันนี้โดนแนวรุกตัวพิ้วผัดกันแวบเวียนมาโจมตีตลอดทั้งเกม จนหัวเสียเตะตัดฟาวแบบโฉงฉางหลายครั้ง และที่สุดแล้วช่วงสิบนาทีสุดท้าย ก็ไปคว้าคอตัดเกมทั้งที่รู้ว่าตนเองนั้นติดเหลืองอยู่แล้ว กลายเป็นใบแดงไล่ออกจากสนามไป พร้อมโดนแบนทันทีหนึ่งเกม เป็นบทเรียนจากการเล่นแบบไม่ละเอียดในครั้งนี้ จะมาข้อที่สาม แฮร์ริสัน โปรติโก คอมโบไม้ตายรีดนาฬิกานี้ ใครจะไปคิดว่ากองหน้าที่ฟอร์มไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมาย หลังจากที่ย้ายมาตั้งแต่ช่วงสองปีก่อนจะมาระเบิดฟอร์มเก่งให้กับทีมได้ขนาดนี้ ซึ่งโรดริโก้ก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วนะว่าเขานั้นเขาสามารถเป็นตัวความหวังในทีมได้ จากการซัดไปถึง สี่ ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ขึ้นนำเป็นดาวยิงสูงสุดตลอดของทางลีกเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งรู้สึกได้ชัดเจนถึงการพัฒนาที่ทำให้ฟอร์มนั้นดูครบเครื่อง มีทั้งความเร็วการหาพื้นที่ได้ดี แถมลูกกลางอากาศก็ยังเฉียบขาด ประจวบเหมาะกับคู่หูที่ปีก่อนนั้นก็แบกทีมเคียงคู่กับทางบราฟินญาที่ย้ายออกไปแล้วอย่างทางแจ็คแฮริสันที่ดูจะประสานงานกันเข้าขาและลงลงตัว ซึ่งโรดี้เป็นอย่างมากเลยนะ พร้อมกับทำไปแล้ว หนึ่ง ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์ในซีซั่นนี้ พาทีมขึ้นสู่หัวตารางสำเร็จจากการมี เจ็ด แต้มจากทั้งหมด สาม เกม ที่ยิงถล่มคู่แข่งไปแล้วรวมด้วยการเจ็ดประตูในครั้งนี้ และสุดท้ายข้อที่สี่ เกมรุกเชลซียังมีปัญหานะแม้ว่าจะเปลี่ยนหน้าตาหัวหอกไปแล้วบ้างจากที่เคยมีจิโมแวนเนอร์และก็โรเมลูลูกากูที่ทั้งคู่นั้นย้ายออกไปและก็ยิงได้ทันทีกับต้นสังกัดใหม่ แต่ด้านสิงห์ครามเชลซียังคงบอดเหมือนเดิมเช่นเคย ถึงแม้ว่าจะมีทางสเตอร์ลิงเข้ามาแทนที่แล้วก็ตามที ซึ่งงานนี้บอกได้เลยนะว่าตลอดทั้ง สาม เกมที่ผ่านมา สาม ประตูที่พวกเขาทำได้มาจากผู้เล่นตัวรับล้วนๆเลย โดยกองหลังสองก็จะมีบริชเจมส์กับทางคูลิบาลีและกองกลางอีกหนึ่งคนจอร์จินโญ่ที่โดนจุดโทษรวมถึงเกมนี้ก็อยากจะตอกย้ำเห็นอีกครั้งนะว่าแนวรุกยังไม่เฉียบขาดมากพอ แม้จะสร้างโอกาสได้หลายครั้งก็ตามที แต่เมื่อจบไม่ลงก็เท่ากับว่ารอโดนเท่านั้นแหละครับ แต่โทษแต่ตั้งแต่อย่างเดียวนั้นก็คงจะดูใจดำจนเกินไป เพราะแนวทางและก็แผนการเล่นดูจะไม่ค่อยเอื้อ ให้กองหน้าได้แบบจบแบบเน่งๆสักเท่าไหร่นัก เพราะบ่อยครั้งที่พวกเขาต้องถอยลงมาสร้างสรรค์เกมเองเป็นส่วนใหญ่ ก็ไม่ทราบนะว่าทูเคิลนั้นจะแก้ปัญหานี้อย่างไร แต่ที่แน่ๆเนี่ยตลาดนักเตะยังไม่ปิดตัวลง หากจะมีหัวหอกที่จบคมๆเข้ามาอีกสักคน ก็คงจะเป็นอะไรที่น่าชื่นตาชื่นใจสำหรับแฟนๆเชลซีเป็นอย่างแน่นอนในครั้งนี้ ทูเคิลชี้สิงห์พลาดแจกของขวัญลีดเองนะ โดยโทมัสทูเคิลกุนซือเชลซีออกมาแสดงความคิดเห็นว่าทีมของตนแจกของขวัญชิ้นใหญ่ให้คู่แข่งถึงสองครั้ง ซึ่งเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้สิงห์บลูออกไปโดนทางลีดยูไนเต็ดถล่มแบบหมดสภาพถึง สามต่อศูนย์ โดยเราสามารถปิดเกมได้ภายใน ยี่สิบ นาทีแรก หลังจากนั้นมันเป็นเกมที่เท่ากันเฉยเลย ฉะนั้นเราก็ให้ของขวัญเข้าไปสองครั้ง คุณคาดหวังอะไรได้และหากคุณแจกสองประตูให้กับคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกในตอนเริ่มต้นนั้นเราเป็นทีมที่ดีกว่าอย่างสมบูรณ์แบบ และมีโอกาสมากมาย แต่ถ้าคุณต้องการจะเอาชนะ คุณต้องเปลี่ยนโอกาสเหล่านี้ให้จงได้ เรามอบของขวัญให้สองชิ้น และมันก็นั่นแหละครับ เราไม่ได้ทำในสิ่งที่เราทำในช่วง ยี่สิบ นาทีแรก และไม่ได้ทำในสิ่งที่เราต้องการจะทำ และสิ่งที่เราทำในช่วงเริ่มต้นเกม และนั่นเป็นเหตุผลที่เกมมันติดขัดเล็กน้อย เราแจกของขวัญสองชิ้น ซึ่งทำให้เรานั้นเสียเกมนี้ไป เราได้สัมผัสบอลในเขตโทษของคู่แข่งเกือบสามเท่า แต่ไม่ได้ยิงเลย และคุณก็ไม่สามารถทำประตูได้ หากคุณไม่ได้ยิงในครั้งนี้ เราให้ประตูจากความผิดพลาดครั้งใหญ่แบบส่วนบุคคลมากจนเกินไป นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นและมันเป็น นี่คือเป็นทีม พลังงานของผมส่งไปถึงทีมที่เรามี เราพยายามทำตรงนี้ให้ดีขึ้นนะ แต่ถ้ามันไม่ได้สู้ด้วยสิ่งที่เรามี มันจะเป็นช่วงเวลาของตลาดซื้อขาย และสิ่งต่างๆมากมายมักจะเป็นบ้าๆบอๆเราผิดหวัง เพราะเราเริ่มต้นเกมไม่ดี สร้างโอกาสได้มากมาย แต่เรานั้นผิดหวัง เราเสียประตูแรก และจากนั้นก็ประตูที่สอง ซึ่งแค่นั้นก็เกือบจะแพ้แล้ว ทูเคิลไม่โทษแมนดี้แม้ทำพลาดอย่างน่าอับอาย โดยโทมัส ทูเคิลกุนซือทางเชลซีปกป้องเอดูอาร์แมนดี้ผู้รักษาประตูของทีม แม้ว่าจะเล่นพลาดทำให้ทีมเสียประตูในเกมที่บุกไปโดนทางบรีดถล่มยับเยินไป ศูนย์ต่อสาม ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษณเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยมือเก่าทีมชาติเซเนกัลนั้นพลาดโดนแบรนเดน อารอนสันฉกบอลไปยิงประตูให้กับเจ้าบ้านขึ้นนำไปก่อน ที่ทางโรดริโก้กับทางแจ็คแฮร์ริสันจะมาทำอีกคนละหนึ่งลูกให้ยุงทองเก็บสามแต้มอย่างสวยงาม ซึ่งทางทูเคิลเองยอมรับนะว่าความผิดพลาดของแมนดี้มีส่วนสำคัญต่อเกม แต่ไม่จำเป็นจะต้องวิจารณ์นักเตะต่อทั้งสื่อหรือส่วนตัวในครั้งนี้ โดยทุกคนในโลกใบนี้เห็นความผิดพลาดนะ มันเป็นการพลาดครั้งใหญ่ในช่วงเวลาสำคัญของการแข่งขันมันไม่ได้ช่วยอะไรเลย และเขาคือคนที่ผิดหวังมากที่สุดแล้ว เพราะมันส่งผลร้ายแรงต่อเราในวันนี้ เขารู้ตัวเขาเองกับความผิดพลาดแบบนี้ ผมไม่คิดว่าเราต้องพูดอะไรมากมายหรอกนะ เขารู้เองนะว่ามันเป็นความผิดพลาดในครั้งนี้ นั่นครับ เบงชี้สิงห์ต้องการแข้งเพิ่มอีกสามรายนะ โดยจิมมี่ฟรอยด์ฮัสเซลแบงค์อดีตกองหน้าของทาง chelsea มองว่าต้นสังกัดเก่าจะต้องเสริมทัพเพิ่มอีก สาม ตำแหน่งที่มีคุณภาพในการสู้ศึกซีซั่นนี้ โดยสิงห์บลูบุกไปโดนทางลีดถล่มยับเยินไป ศูนย์ต่อสาม ในเกมพรีเมียร์ลีกในคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ถือเป็นการแพ้นัดแรกของฤดูกาลอย่างรวดเร็ว ซึ่งทางฮัสเซลแบงค์มองว่าทีมเก่าควรจะต้องเสริมทัพเพิ่มอีก สาม คนใน สาม ตำแหน่ง โดยเฉพาะกองหน้าตัวเป้า พวกเขาต้องการความช่วยเหลือเล็กน้อย เจมส์อยู่ทางฝั่งขวา ลงเล่นตำแหน่งเซนเตอร์ เขาเล่นได้นะ แต่นั่นไม่ใช่ตำแหน่งดีที่สุดของเขา พวกเขาต้องการเซนเตอร์อีกคน พวกเขาต้องการมิดฟิลด์อีกคน และพวกเขาต้องการกองหน้าเบอร์เก้าคนที่จะผลิตสกอร์ให้กับทีมอย่างสม่ำเสมอ ผมคิดว่าพวกเขาต้องการนักเตะอีก สาม คน และหากพวกเขาสามารถหาผู้เล่นที่มีคุณภาพได้ ทีมก็จะสามารถพัฒนาตรงนี้ได้อย่างแน่นอนนะ และข่าว chelsea ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านติดตามกันต่อไปกันด้วยครับ